สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน เอ้า เอ้า แม่นหยังบาดนี้ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่อง น้องพายุ เล่นผู้เดียวงอมๆ เยอะ เยอะเอ้ย ถูหญ้าไวๆ สอนยากยากลูกข่อยหัน สอนถูหญ้ากะบ่อยากเฮ็ดกะเฮ็ด บ่อยากเฮ็ดกะบ่อยากเฮ็ด เล่นผู้เดียวงอมงอม เมื่อคืนไปนอนนำแม่มี นอนนำไผก็ได้บ่ได้ยาก ออกนมแล้วเรียบร้อย มื้อเดียวเท่านั้นเอาเกลือข้าวห่อทา มันขมแล้วก็เลยบ่กิน กินเล็กตะซอย มื้อละกล่องน้อยๆนะพี่น้องเอ้ย กินข้าว กินข้าว กินขนม กินสารพัด มีหยังกินเบิด นางบ่ได้อันนั้น แค่แนวอยู่แนวกิน มื้อนี้พ่อยังบ่ทันได้โทรมาเด้ เพราะว่าเฮาเมือใส่บาตรมื้อเช้านี่ บ่ทันใจ เอ้า เอ้า แม่นหยัง ว้าย เฮ็ดหยังอะนะ เฮ้ย ดื้อแท้ หึ ดื้อ น่ะ หึ เอา เจ้า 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 เว้าหยัง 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 ฮะ เว้าหยัง เว้าหยังบ่ฮู้เรื่องเลย เจ้าเว้าหา บักหลาเว้าบ่ฮู้เรื่องเลย ขี้หมา ลมพี่น้องมื้อนี้ เมื่อวานนี้บ่ลม เปลี่ยนกันลม เมื่อวานนี้ธรรมดา มื้อนี้แฮงลมกว่าเมื่อวานนี้ จักพี่สัง ขี้ฝุ่น ขี่รถไปก็ลำบาก เด็กๆเฮาน่ะไปขนขี้ดิน ขุดขี้ดิน ขนขี้ดินมาใส่ตะล่าง ยามฝนแหละมันน่ะนะ ยามฝนแหละมันล่มพี่น้อง ล่มแฮง ขนขี้ดินมาใส่ตะล่าง เขาเจ้ามาจกดินอยู่ แต่ว่าเฮาสิเอามากับมัน ราคากะ 500 บาท ราคาจกดินใส่หนอง ใส่เฮือน ใส่หยัง ถมที่หั้นนะ รถหนึ่ง 500 บาทพี่น้องเอ้ย งบประมาณเฮาบ่ มันบ่หลาย เด็กๆก็เลยบ่ยากว่าซั่น เฮาสิไปขุด ขุด เพราะว่าขุดลึกลง ลึกลง แนวพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ก็มีแต่ขุด ถม คือบ่มาถมมันเนาะ เบิดโลดลูก คันเกตนั้นโลดหนึ่ง 600 กวาดให้นำนะ คันเอามาแล้วย่อ คันเอามาแล้วแบบว่า อันเขาเจ้ากองไว้อันนั้น บ่ได้เกตบ่ได้หยังนะ โลดละ 500 ก็เลยบ่ได้อันนั้น บ่ได้เอามาใส่ เขาเจ้ามาถมทางอยู่ แต่ว่าบ่ได้มาใส่ นี่ผู้ สองอ้ายน้องขุด อ้ายเป็นผู้ขุด น้องเป็นผู้อัน น้องเป็นผู้ขน ป้าดหำ งัวสิบ่ตกตายซะบ่ งัวสิบ่ตกตายซะบ่ ป้าดโธ่ แม่ใหญ่เพราะว่าย้านงัวตกตายอยู่ ผู้พ่อเพราะว่าสิเฮ็ดหมู่กบหมู่เขียด ยามนั้นเขียดลงว่าซั่น อยากให้อันพ่อแม่อันอยากได้ของขวัญปีใหม่จักพี่สั่ง ของขวัญปีใหม่ก็สิมีแต่เสื้อแขนยาวแหละเนาะ ยามหนาว ฮ้อนบ่ ตอนนี้ฮ้อนเลย มาเมื่อวานไปฆ่ากระต่ายสัตว์กับ กับ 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 เมื่อวานนี้พากระตึกแห ลงหนองพากระต่ายสัตว์กับ กับ ปลามาปลด
น้องเพียง ว่านหัวเราะตุ๊ก
อ้ายเป็นผู้กวาด น้องเป็นผู้เห็น มื้อนี้ลมอีหลีได้พี่น้อง ลมแฮงๆ เมื่อวานผัดธรรมดา เมื่อวานนี่ อิงตามเป็นบางมื้อ จะว่าอยู่ไห้เดี๋ยวบ่อยากอยู่ผู้เดียว ให้อยู่ผู้เดียว บ่มีไผอยู่ โอ้ย จักเพิ่นบ่ได้แล้ว สิแล้วเด้ เฮือนไผข่อยนี่เด้ สิได้สาบ สิได้เทพื้นเด้ ยามมื้อเช้ายายก็ตากลมตากหนาว ตากลมตากหนาว ลุกขึ้นมานึ่งข้าว จักยามใด แล้วเด้ พ่อเจ้ยก็ยังว่าโทรมาอย่าเพิ่งคองนำข่อยเด้อว่าซั่นเงินน่ะ ข้อยหากะเฮ็ดงาน <laughs> หากะเฮ็ดงานได้ 2 ชั่วโมง หมู่ใหญ่หมู่คอง โอ้ยว่ะ ข่อยบ่คองนำเจ้าดอก เพราะว่าเพิ่นว่าอาทิตย์หน้าพวกเขาเจ้าก็สิเอาไปตรวจโรค เพราะเพิ่นสิเฮ็ดบัตรแรงงาน บัตรอนุญาตทำงานอยู่ไทย พวกเขาเจ้าก็สิเก็บ 4,000 ก่อนว่าซั่น รวมเบิดน่ะมัน 13,000 เขาเจ้าสิเก็บ 4,000 ก่อน ป๊าด เป็นหนี้เจ๊อีกแล้ววะ ตอนสิลงไปน่ะก็เป็นหนี้ 3,000 เลย มาตอนสิไป ฮะ ตอนสิไปเฮ็ดบัตรนี่ก็เป็นหนี้ได้ 4,000 โอ้ย พี่น้องเอ้ย เพิ่นออกบ่ได้ ไง หยังลูก ฮะ ปะ ปะ บ่ออกมา บ่ออกมา มันลม ปะ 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 เอาถูหญ้าซะก่อน ถูหญ้าซะก่อน ผูดปีน ไป ยังออก มาหน่อย แก้มโยด เสื้อก็น้อยเบิดแหละ สิได้ไปซื้อเสื้อมาให้อีกแล้วนี่ เสื้อน้อย ไป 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 อยู่ดีมีแฮงหมดทุกผู้ทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากแยง ฝากเบิ่งฝากชมนำเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกัน อ้าว